สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูพิมพ์อีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยปริมาตรน้ำหนัก และในวันนี้ครูพิมพ์จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง ที่มีชื่อกิจกรรมว่า กวางน้อยสไลด์ข้าง แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เราไปทำกายบริหารกันก่อนค่ะ ไปกันเลย ท่าที่ 1 ให้เด็กๆยกมือขึ้นมา แล้วสะบัดไปด้านหน้า 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 ท่าที่ 2 เรามาหมุนข้อเท้ากันค่ะ เรามาเริ่มหมุนกันที่ข้างซ้าย 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 และข้างขวา 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 ตอนนี้เด็กๆก็มีความพร้อมในการทำกิจกรรมกันแล้ว เราไปสนุกกันเลยค่ะ อุปกรณ์ได้แก่ กรวย แต่ถ้าหากเด็กๆไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ ก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในบ้านแทนได้นะคะ ให้เด็กๆก้าวเท้าออกไปทางด้านข้าง แล้วลากขาอีกข้างเข้ามาชิด โดยเริ่มสไลด์จากจุดที่ 1 ไปยังจุดที่ 2 จากนั้นให้สไลด์กลับมายังจุดที่ 1 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ 5 ครั้งค่ะ
Doe, a deer, a female deer. Ray, a drop of golden sun. Think, a name I call myself. Far, a long, long way to run. So, a needle pulling thread. Long, a note to follow so. Tea, a drink.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำกิจกรรมสนุกกันไหมเอ่ย ครูพิมพ์ขอรบกวนผู้ปกครองช่วยถ่ายคลิปวิดีโอในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรม ส่งมาให้ครูรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูพิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย